สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีและก็ง่ายอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งครีมบำรุงผิวสูตรนี้จะช่วยในเรื่องริ้วรอย ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น แล้วก็ยังช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกคือ น้ำมันเมล็ดองุ่นนะคะ ในส่วนของน้ำมันเมล็ดองุ่นเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากเลยนะคะ แล้วเขาก็มีวิตามินอ ีสูง กว่า ยี่สิบ เท่าเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันเมล็ดองุ่นเนาะ แล้วก็ยังมีวิตามินอ ีสูง ถึง ห้าสิบ เท่า อ๋อขอโทษทีนะคะ วิตามินอ ีสูงมากกว่า ห้าสิบ เท่านะคะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย แล้วก็ซึมเร็วนะคะ อ่าในส่วนของน้ำมันองุ่นนะคะก็จะไม่เหนียวไม่หนืดไม่หนาดไม่เยิ้มเหมือนน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เราจะใช้น้ำมันเมล็ดองุ่นอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือแล้วอัตราแต่อัตราส่วนใครจะทำมากทำน้อยนะคะ ในส่วนของน้ำมันเมล็ดองุ่นซื้อได้ตามซุปเปอร์สะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะนี่เลยนะคะ ตัวนี้คือ น้ำมันว่านหางจระเข้นะคะ ตัวนี้คือส่วนตัวสกัดเองพาทำไปแล้วนะคะ ในส่วนของน้ำมันว่านหางจระเข้เขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยสมานแผลช่วยลดเลือนริ้วรอย สุดยอดเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ ในส่วนของน้ำมันว่านหางจระเข้นะคะ เราจะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยสมานแผลช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะ เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชาหรือแล้วแต่อัตราส่วนตรงนี้จะมากจะน้อยนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ใครอยากจะใส่วิตามินอ ีหรือวิตามินอะไรใส่เพิ่มลงไปได้เลยนะคะบำรุงผิวของเราเองนะคะ เมื่อครีมทำออกมาแล้วก็จะสวยมากๆเลยนะคะ ก็จะขาวใสแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสวยมากๆเลยนะคะ เรามาทากันเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ก็จะขาวใสเนียนมากๆเลยนะคะ ครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ นี่ค่ะทาสล้นหน้าเลย เก็บในตู้เย็นได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์อยู่นะคะ ครีมสูตรนี้นะคะ ใครที่มีผิวแห้งกร้าน ผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ หน้าหนาวแล้วนะคะ เราจะได้มีผิวที่ชุ่มชื้นนะคะ คนเราถ้าผิวชุ่มชื้นเราก็จะไม่มีริ้วรอยนะคะ ฝ้าก็จะไม่มาเยือนเราเร็วนะคะ ถ้าผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ นี่ค่ะเราทาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาแห้งนะคะ ใครอยากทา day cream night cream ก็ทาทับไปได้เลยนะคะ ใครไม่ทาก็ทาเฉพาะตัวนี้นะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ